สวัสดีครับ วิลานิววันนี้ นำเสนอข่าวช็อก วงการพระ อีกแล้วเหรอแต่นี่ช็อกจริงฮะผมก็ช็อก บอก ที่ช็อกก็คือ มี ทนายท่านหนึ่ง บุคคลคนหนึ่ง จะแก้กฎหมายให้พระสามารถมีเมียได้ เพื่อแก้ปัญหา สีกาตบทรัพย์โอ้โห ได้ยินแล้วขึ้น แก้ปัญหาสีกาตบทรัพย์โดยการให้พระมีเมียได้ มันแก้ได้เหรอครับ พระมีเมียเดี๋ยวก็ไปเลี้ยงเด็กเอ็นแล้วไปเลี้ยงเด็กดิ้งเดี๋ยวก็ไปเลี้ยงเด็กอีก มันแก้ปัญหาเหรอผู้หญิงคนอื่นก็มาตบทรัพย์อีกจะแก้ปัญหาพระไม่ถูกตบทรัพย์ก็คือพระไม่ต้องมีทรัพย์ให้ตก พอพระไม่มีทรัพย์ ไม่มีสีกาใครเข้าหา โอ้ได้ยินแล้วขึ้น แม่แก้ปัญหาได้ตรงจุดตรงไหนเนี่ยนะ การบวชพระไม่ได้เข้ามาหาเงินเพื่อไปเลี้ยงสีกาไม่ได้เพื่อมาหาเมียการบวชพระเพื่อศึกษาพระพุทธศาสนาละทิ้งกิเลสละทางโลกทุกวันนี้ดูพระสิละทางโลกไหม คนเขาก็ด่าเป็นแครอทกันหมดแล้วนี่พระมีเมียใครจะเข้าไปไหว้ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย การที่จะแก้ปัญหาสีกาตกทรัพย์ก็คือไม่ต้องมีทรัพย์ไม่ต้องโดนตบ แค่นั้น สวัสดีครับ